สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็มาต่อกันในเรื่องพรานเฒ่าปราบผีป่าเร่ร่อนตอนที่ 3 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด มันช่างน่าอิจฉาจริงๆนะครับ แทบที่จะไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนัก ค่าครองชีพก็ไม่สูง มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน ไม่เหมือนคนกรุงเทพ ที่บ้านติดกันยังไม่เคยจะคุยกันเลย จะเห็นหน้าก็ตอนออกจากบ้านขึ้นรถ ก่อนไปทำงานแค่นั้นเอง ดีหน่อยก็ยิ้มให้กัน แค่นี้จริงๆผมยังรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัว ถึงจะไม่หนักมาก แต่ก็ยังไม่ค่อยสบายตัวอยู่ดี ผมนั่งมองชาวบ้านที่วนเวียนกันมาซื้อของที่ร้าน ส่วนมากก็จะมาแวะคุยกันมากกว่าครับ ใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม เสียงหัวเราะ กับมิตรภาพดีๆเหล่านี้ ทำให้ผมอดยิ้มไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมยิ้มได้มากกว่าเดิม จนหัวใจพองโต กำลังตรงมาที่ร้านของผม นานแค่ไหนแล้วนะที่หัวใจของผม ไม่เคยเต้นแรงขนาดนี้มาก่อน พี่หนุ่มกินข้าวหรือยังจ๊ะ แก้วทำน้ำพริกมาให้ เมื่อเช้าเห็นกินอยู่อย่างเดียว นี่จ้ะ พอหรือเปล่า หมดแล้วก็บอกได้นะเดี๋ยวแก้วทำให้อีก แก้วส่งน้ำพริกฝีมือเธอมาให้ผม รอยยิ้มของแก้ว ทำเอาหัวใจผมเต้นรัว เหมือนเด็กหนุ่มที่ไร้เดียงสา คิดแล้วผมก็หมั่นไส้ตัวเองขึ้นมา แล้วผมก็รับน้ำพริกจากแก้ว แก้วยิ้มอายๆผมเลยชวนเธอนั่งคุยด้วย แก้วคุยอยู่กับผมสักพัก เธอก็ขอตัวกลับ ผมเลยอาสาไปส่งเธอ โดยให้แก้วนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยความระมัดระวัง แก้วเว้นระยะไม่ให้เนื้อตัวโดนผม ผมแปลกใจนี่เธอมีคนรักอยู่หรือเปล่านะ ผมอยากจะจริงจังกับเธอจริงๆ แต่ว่าระหว่างทางเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย มีบางช่วงที่รถตกหลุม แก้วก็เอามือมาดันหลังผมเอาไว้ ผมนี่คิดไปไกลเลยครับ อยากให้ระยะทางไกลมากกว่านี้ ผมจะได้ใกล้ชิดกับแก้วไปอีกสักหน่อย แก้วกล่าวขอบคุณผม แล้วชวนผมมากินข้าวเช้าที่บ้าน ผมไม่ลังเล รีบรับปากแก้วอย่างทันที ต่างจังหวัดจะมืดเร็วกว่าในเมือง มันอาจจะเป็นเพราะไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงด้วยมั้งครับ ขากลับทำไมมันดูวังเวงจัง อยู่ๆผมก็รู้สึกหนาวเย็นเยือกขึ้นมา ไฟหน้ารถที่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นัก ผมเองก็ไม่ค่อยชินทาง หลุมบ่อตรงไหนก็จำไม่ได้ อยู่นานๆผมก็ดันทะลึ่งนึกถึงความฝันขึ้นมา ผมรีบสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัวอย่างทันที จะมาคิดอะไรในตอนนี้ ผมด่าตัวเองในใจ เฮ้ย ผมหักหลบแทบไม่ทัน เหมือนมีอะไรวิ่งตัดหน้ารถ ผมจอดรถและมองหาว่ามันคืออะไรที่วิ่งตัดหน้า นี่ถ้าหากเป็นรถยนต์ผมไม่ทับตายไปแล้วหรือ ความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ ผมปรับสายตาให้ชินกับความมืด มองไปทั่วๆ เดินดูข้างทางทั้งสองฝั่ง มีแต่ความว่างเปล่า ผมคิดมากไปเองหรือตาฝาดนะ ผมหันหลังกลับระหว่างสตาร์ทรถ ผมรู้สึกเหมือนท้ายรถผมยุบตัวลง เหมือนมีคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย หลังจากนั้นก็รีบหันกลับไปมอง ทุกอย่างว่างเปล่า มีเพียงความมืดและความมืดสนิทมากกว่าเดิม ผมรีบบิดแบบไม่คิดชีวิต ไม่สนใจหลุมบ่ออะไรทั้งนั้น ผมรู้สึกเสียวสันหลังอยู่ตลอดเวลา มันแปลกๆที่ขนแขนของผมตั้งชันอยู่แบบนี้ หนุ่มส่งแก้วมาหรือลูก ทำไมหน้าซีดนักล่ะ ลูกไม่สบายหรือเปล่า กินข้าวกินยาด้วยนะลูก โตแล้วอย่าให้แม่ต้องเป็นห่วงนักเลย แม่หันมาบอกผมด้วยความเป็นห่วง ผมพยักหน้าบอกแม่ว่าเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง ผมหยิบเบียร์มาดื่มระงับอาการที่เป็นอยู่ แล้วก็เดินไปนั่งใต้ถุนบ้าน รอลุงดินและทิดบุญ ผมลืมหยิบของขลังชิ้นนั้นลงมา เดินกลับขึ้นมาบนบ้าน ของชิ้นนั้นยังคงวางอยู่บนโต๊ะใกล้หัวเตียง ผมไม่อยากที่จะแตะต้องมันเลยสักนิด ผมหยิบของชิ้นนั้นขึ้นมากำไว้ รู้สึกตัวหนาวสั่น แววเสียงดังหัวเราะก้องอยู่ในหัว และปวดหัวรุนแรง ร่างกายผมเหมือนไม่มีการตอบสนองใดๆ ก่อนที่ผมจะสิ้นสติดับวูบลงไปในความเลือนลาง ผมเห็นหน้าไอ้ไผ่ สายตาที่มันมองมาที่ผมดูเศร้าหมอง เสียงแผ่วๆเหมือนมาจากที่ไกลๆ ผมได้ยินมันพูดว่า ช่วยกูด้วยไอ้หนุ่ม พากูกลับบ้านที กูคิดถึงบ้านกูหนาว กูอยากจะกลับบ้าน ไปหาหมอไหมลูก แม่บอกให้พักก็ไม่เชื่อ อยู่ๆก็ร้องตะโกน แม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ผมเป็นอะไรไป ผมมองหน้าคนโน้นทีคนนี้ที มันเกิดอะไรขึ้นกับผม แม่เอาผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดหน้าเช็ดตา ลุงดินมาตอนไหนไม่รู้ แกนั่งอยู่ข้างๆผม ข้างๆแกคงจะเป็นทิดบุญ ผมคงเดาถูก ผมค่อยๆลุกขึ้น แม่ทำท่าห้ามผม แต่ผมก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ผมขอคุยกับลุงดินกับทิดบุญ ก่อนที่แม่จะบ่นพึมพำและเดินไปที่ลาน ลุงดินกับทิดบุญนั่งตรงข้ามผม ทั้งคู่ยกแก้วเบียร์กระดกแทบหมดแก้ว เหมือนอดอยากมาจากไหน ลุงดินส่งเบียร์ให้ผม ผมส่ายหน้า เพราะว่าผมดื่มไม่ไหว ร่างกายในตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะดื่ม ทิดบุญนั่งจ้องหน้าผมจนผมอึดอัด ข้าขอดูของชิ้นนั้นหน่อยพ่อหนุ่ม แล้วนี่ตะกรุดนี่เองสวมเอาไว้นะ จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย เองกำลังมีเคราะห์ดวงตก มีวิญญาณผีตายโหงตามเองอยู่ แต่ก็แปลกนะ ข้าเห็นมีวิญญาณซ้อนกันอีกดวง เหมือนมีคนคอยปกป้องเองอยู่เหมือนกัน ผมส่งของขลังชิ้นนั้นให้ทิดบุญ และรับตะกรุดมาสวมแทน ทิดบุญเอามือลูบๆคลำๆไปบนอักขระ แล้วแกก็หลับตาพึมพำ ผมกับลุงดินมองหน้ากัน เรานั่งกันเงียบๆดูทิดบุญ ร่างของทิดบุญสั่นเบาๆ ผมเห็นเหงื่อแกเริ่มแตกออกมา เหงื่อเม็ดใหญ่ๆผุดขึ้นมาเต็มหน้าของแก ตัวแกเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงพึมพำเริ่มดังขึ้น ผมเอื้อมมือไปจะเรียกแกให้รู้สึกตัว อย่าไอ้หนุ่ม สุ่มสี่สุ่มห้าของจะเข้าตัว ทิดบุญมันพอมีวิชาอาคมอยู่บ้าง เอ็งนั่งดูเฉยๆก็พอ ลุงดินตบมือผมดังผวก จากที่แกกระซิบห้ามผมเบาๆ สักครู่ใหญ่ๆทิดบุญก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา แกหยุดบริกรรมคาถา เหงื่อแกไหลจนเสื้อบางๆเปียกโชกเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาหมาดๆ ทิดบุญลืมตาขึ้นและมองหน้าผม แกถอดเสื้อออก เผยให้เห็นรอยสักอักขระโบราณที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทิดบุญบอกผมว่าของชิ้นนี้เป็นส่วนกระดูกหน้าผากของผีตายโหง ที่ลุงแหยมไปขุดมาจากป่าช้าบนเขา ทิดบุญส่งกระดูกหน้าผากชิ้นนั้นคืนให้ผม ผมรีบผลักมันออกไปไกลตัว แล้วแกก็ให้ผมเก็บเอาไว้ ซึ่งผมก็ไม่กล้าแม้แต่จะมอง ไม่รู้ลุงแหยมแกให้ผมมาทำไม แค่มองผมก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ทิดบุญเป็นรุ่นน้องของลุงแหยมและลุงดิน ห่างกันไม่เกิน 2-3 ปีหรอกครับ ผมคำนวณจากสายตาเอานะ แกไม่รอให้ผมถาม ทิดบุญเริ่มเล่าเรื่องราวที่เคยเข้าป่าขึ้นเขาไปกับลุงแยม แกเล่าให้ผมฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ลุงแยมได้ข่าวมาว่ามีคนหลงป่าหลายวัน ยังไม่มีใครหาพบ ลุงแยมก็เลยชวนแกขึ้นไป ตอนนั้นทิดบุญยังไม่เก่งเรื่องคาถาอาคม แกเพิ่งจะมาสนใจแบบจริงจังหลังจากกลับลงมาจากเขา และเริ่มฝึกอย่างจริงจังถึงขั้นหมกมุ่นเลยทีเดียว ทิดบุญเล่าว่าคืนนั้นลุงแยม แกทำพิธีกรรมเรียกผีป่าในบริเวณนั้น เพื่อดูว่ามีผีตายใหม่ๆมาบ้างหรือเปล่า ทิดบุญไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะแกเห็นมากับตา แกนั่งหลบอยู่หลังข้างหลังลุงแยม ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดู ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมา แกจะเห็นร่างของผีป่าที่ลายล้อมรอบวงสายสิญจน์ บางตัวก็พยายามจะเข้ามาในบริเวณนั้นให้ได้ ลุงแหยมเก่งและมีฝีมือเป็นอย่างมาก ทิดบุญเล่าว่าเห็นลุงแยมใช้ไม้ไหวลงอาคมฟาดไปที่ผีป่า ที่มันพยายามจะลุกล้ำเข้ามา จนพวกมันร้องไห้โหยหวนถอยร่นออกไป บางตัวก็หายไปต่อหน้าต่อตา จนเหลือตัวสุดท้ายเป็นผีผู้ชายร่างสูงใหญ่ มีรอยสักตามตัวดูน่ากลัว เหมือนคนเล่นของ ใบหน้าของมันก็มีรอยสักเต็มไปหมด ลุงแยมหัวเราะชอบใจ แกบอกว่าลุงแหยมอยากได้ผีแบบนี้มานานแล้ว มันดูเฮี้ยนดีและผีตนนั้นก็ดูกลัวจัด มันเดินทื่อๆเข้ามาหา ยื่นมือเน่าเฟะมาหวังจะบีบคอลุงแยม ทิดบุญกลัวจนฉี่แทบลาด แกนั่งหลับตาปีไม่กล้ามอง จนได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนด้วยความเจ็บปวดของผีตัวนั้น ทิดบุญลืมตาก็เห็นลุงแยม ใช้มีดหมอลงอาคมจิ้มไปที่หน้าผาก แกบริกรรมคาถาเสียงดัง มือก็ค่อยๆกดลงไปที่มีดหมอ จนร่างของผีตัวนั้นคุกเข่าลงต่อหน้าแก ลุงแยมใช้มีดอาคมกระเทาะบริเวณหน้าผากเพื่อเอากระดูกส่วนหน้าผาก มาทำเป็นของขลัง และเมื่อแกได้ของที่แกต้องการแล้วแกก็จัดการเอาผ้ายันปิดลงไปแทน ลุงแยมท่องคาถาสะกดวิญญาณผีตัวนั้น มีดหมอที่ปักลงไปกลางอกของผีตัวนั้น ไม่มีเสียงร้องโหยหวนดังออกมา มีเพียงกลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรง และลมที่กรรโชกมาวูบหนึ่งเท่านั้น และทุกอย่างในป่าก็เงียบสงบไปเหมือนเดิม คืนนั้นทิดบุญนอนในสายสิญจน์ใกล้ลุงแยม และทิดบุญก็เล่าอีกว่า จู่ๆคืนนั้นแกก็รู้สึกเหมือนมีคนมานอนเบียดข้างๆแกตื่นขึ้นมาเพราะกลิ่นที่เหม็นสาบรุนแรง พอแกลืมตาขึ้นมา แกก็พบว่าตัวเองนอนอยู่นอกสายสิญจน์ แกคงจะนอนดิ้นออกมา และทำให้แกแทบช็อก ข้างๆแกมีผีผู้หญิงนอนหันหน้ามามองแก มันแสยะยิ้มออกมา หลังจากนั้นแกก็เรียกร้องลุงแยมเสียงดังลั่น ด้วยความกลัวทิดบุญก็ลุกขึ้นวิ่งเข้าไปในป่าแล้วก็ตะโกนลั่น จนแกไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างล้มลง ผีป่าตอนนั้นขึ้นคลอมลางทิดบุญ ทิดบุญเริ่มหายใจติดขัดตาเหลือกด้วยความกลัว ก่อนที่แกจะหมดลม เสียงลุงแยมตะโกนลั่นป่า มีดหมอในมือแกฟันฉับลงไปบนร่างของผีตัวนั้น เสียงกรีดร้องแหลมลึกจนแสบแก้วหู ร่างของมันก็หายวับไป ลุงแหยมบอกว่าอยู่ๆทิดบุญก็ร้องลั่นและวิ่งออกมาจากสายสิญจน์ แกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน แกก็เลยรีบวิ่งตามออกมา ดีนะที่ตามได้ทันเพราะอีกนิดเดียวก็จะถึงปากเหว ถ้าหากไม่สะดุดล้มลงก็คงตกเหวตายไปแล้ว ไม่ทันโดนผีหักคอตายแน่ ทิดบุญเล่าจบพร้อมกับเบียร์ที่หมดไปด้วยเกือบครึ่งโหล แกมองหน้าผมและเตือนผมว่าพรุ่งนี้เช้า ให้ผมไปวัดทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณ เพราะวิญญาณดวงนี้รอการช่วยเหลือจากผมอยู่ เสียงแม่ตะโกนไล่ให้แยกย้ายกลับบ้านช่องกันได้แล้ว แม่จะปิดร้านมันดึกมากแล้ว ผมกล่าวลาลุงแหยมและทิดบุญ รับปากแกว่าพรุ่งนี้ผมจะไปทำบุญ ก่อนนอนผมสวดมนต์แผ่เมตตาให้จิตใจสงบลง เสียงไอ้ไผ่แว่วมาก่อนที่ผมจะหลับสนิท ช่วยกูด้วยไอ้หนุ่ม ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพรานเฒ่าปราบผีป่าเร่ร่อนในตอนที่3เรื่องราวกำลังสนุกกันเลยใช่ไหมล่ะครับ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ก็ติดตามรับฟังกันได้ในตอนที่4นะครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ